สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีนักเรียนระดับชั้นป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์นะคะ เหมือนเดิมในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้สอนเรื่อง การลบโดยใช้เส้นจำนวนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณครูก็ได้ให้การบ้านกับนักเรียนไว้ด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวให้นักเรียนเอาการบ้านขึ้นมาตรวจคำตอบก่อนนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 87 นะคะ เป็นการบ้านที่คุณครูให้ไว้นะคะเรามาตรวจคำตอบกันนะคะ การลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ นักเรียนจะต้อง โยงเส้นไปที่ตัวตั้งก่อน ตัวตั้งก็คือ 5 ใช่ไหมคะ เวลาลบก็คือการย้อนกลับนั่นเอง การเขียนลูกศรย้อนกลับตามช่องจำนวนที่เขา ลบนะคะ เช่น5ลบ4แสดงว่าต้องย้อน กลับมา 4 ช่องนะคะ ปลายลูกศรตัวสุดท้ายชี้ที่เลขอะไร เลขนั้นคือคำตอบ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น5ลบ4เหลือ 1 ถูกต้องนะคะ ต่อมาดูข้อที่ 2 9ลบ3นะคะ นักเรียนต้องชี้ตัวตั้งไปที่เลข 9 ก่อน แล้วย้อนกลับมา ที่ 3 ช่องใช่ไหมคะ ลูกศรชี้ที่เลข 6 แสดงว่าเลข 6 คือคำตอบนะคะ9ลบ3เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ เขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะคะดูข้อถัดมานะคะ โจทย์ให้เป็น10ลบ5นะคะ ดังนั้นตัวตั้งนักเรียนต้องโยงไปที่เลข 10 ก่อนเลยนะคะ แล้วจึงจะย้อนกลับมา 5 ช่องนะคะ เพราะว่าลบไป 5 ใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องย้อนกลับมา 5 ช่อง ลูกศรชี้ที่ตัวเลข 5 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ10ลบ5เท่ากับ 5 นะคะ ดูข้อถัดมานะคะ โจทย์ให้เป็น7ลบ4นะคะ นักเรียนต้องโยงตัวตั้งไปที่เลข 7 นะคะ แล้วจึงจะย้อนกลับมา 4 ช่องนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ลูกศรตัวสุดท้ายชี้ไปที่เลข 3 นะคะ แสดงว่าเลข 3 คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ7ลบ4เท่ากับ 3 นะคะ ค่ะคุณครูก็หวังว่านักเรียนนะคะพอจะพอเข้าใจเรื่องการใช้เส้นจำนวนในการหาผลลบนะคะ การหาผลลบนะคะ นักเรียนสามารถหาได้หลายวิธีเลยลูก จะชูมือขึ้นมาและนับนิ้วนะคะก็ได้ จะใช้วิธีการวาดรูปแถบจำนวน 10 ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะใช้วิธีการ ลบโดยการใช้เส้นจำนวนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมหนังสือประกอบการเรียนและแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ เรื่องที่เราเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของการหา ค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 141 นะคะ เปิดไปหน้าที่ 141 นักเรียนจะเจอรูปภาพหน้าตาแบบนี้นะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพก่อนเลยนะคะ ดูหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะว่ามีกล่องอะไรอยู่ เป็นกล่องช็อกโกแลตนั่นเอง เขาบอกว่า กล่องช็อกโกแลตกล่องนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 10 ชิ้น มีช็อกโกแลตทั้งหมด 10 ชิ้นค่ะ นักเรียนเห็นช็อกโกแลตไหมคะ ว่ามีกี่ชิ้น ช็อกโกแลตที่นักเรียนเห็นนะตอนนี้มีกี่ชิ้นคะ 1 2 3 4ตอนนี้นักเรียนเห็นช็อกโกแลตอยู่ 4 ชิ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยในกล่องนี้มันมีทั้งหมด 10 ชิ้น ดังนั้น มีช็อกโกแลตที่เรามองไม่เห็นกี่ชิ้นนักเรียนทราบไหมคะ ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องไปหาคำตอบก่อนนะคะ ต้องไปหาคำตอบโดยการเริ่มจากการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อน 4 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 10 แปลว่าช่องสี่เหลี่ยมนี้คือตัวที่เราไม่ทราบค่าใช่ไหมคะ เราไม่ทราบว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราเห็นช็อกโกแลตแล้ว4 ชิ้นนะคะ แล้วที่แน่ๆเนี่ยเขาบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ดังนั้นช็อกโกแลตที่อยู่ในกล่องแล้วคุณครูหรือนักเรียนมองไม่เห็นเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ เราจะต้องมาหาคำตอบนะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาหาคำตอบนะคะ ทีนี้คุณครูจะบอกว่าความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะคะ นักเรียน ความมหัศจรรย์ของตัวเลขก็คือ เมื่อเราเอาจำนวน ผลรวมของ2จำนวนนี้นะคะ2จำนวนนี้รวมกันก็จะได้จำนวน 10 คือผลรวมใช่ไหมคะ เมื่อเราเอาผลรวมมาลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือจะได้ค่าเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งก็คือจำนวนที่เป็นช่องว่างนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคสัญลักษณ์ 4 บวกช่องว่างเท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณครูเอาผลรวมก็คือผลรวมคือ 10 ใช่ไหมคะ ผลรวมก็คือ 10 เอามาลบกับจำนวน 1 ใน 2 จำนวนนี้ก็คือลบ 4 ละกันนะ เอา 10 มาลบ 4 นะคะ 10 ลบ 4 ได้เท่าไหร่คะ 10 ลบ 4 ได้ 10 ลบ 4 ได้ 6 นั่นเองนะคะแสดงว่าย้อนกลับมาดูข้างบน แสดงว่า 4 รวมกับ 6 ได้ 10 จริงไหมคะ จริงนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขแค่เอาสลับที่กันและเอามาลบกันก็จะได้คำตอบอีกจำนวนหนึ่งแล้วนะคะคราวนี้เดี๋ยวมาดูอีก ถ้า สลับกันคราวนี้ถ้าครูเอาผลรวมก็คือ 10 ใช่ไหมคะ ผลรวมคือ 10 มาลบคราวนี้ครูไม่ลบ 4 ละครูจะลบกับจำนวนนี้จำนวนที่อยู่ในช่องว่างนี้แหละที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 4 จริงไหม จริงไหมนักเรียนลองคิดดู10 ลบกับ 6 10 ลบกับ 6 ได้ 4 จริงไหมคะจริงนะคะ แสดงว่าตัวเลขนะคะ เมื่อเราเอาผลรวมเนี่ยมาลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ ใน 2 จำนวนนี้ เมื่อลบกันแล้วคำตอบก็จะเป็นอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะ ดูจากประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้นะคะ วิธีการหาคำตอบหาได้อย่างไร4 บวกช่องว่างเท่ากับ 10 นะคะ มีช็อกโกแลต4ชิ้นนะคะ มองเห็นอยู่ 4 ชิ้น จำนวนที่มองไม่เห็นเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆช็อกโกแลตมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าจำนวนที่มองช็อกโกแลตไม่เห็นเนี่ยมีกี่ชิ้นนะคะ คิดได้อย่างไร คิดได้อย่างนี้ค่ะ เอาผลรวมมาลบกับจำนวนที่มองเห็น เอาจำนวนช็อกโกแลตทั้งหมดมาลบกับจำนวนที่มองเห็น เราก็จะรู้แล้วว่าจำนวนช็อกโกแลตที่มองไม่เห็นอยู่ในกล่องนี้ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เอา 10 ลบ 4 ได้เท่ากับ 6 นะคะ แสดงว่าช็อกโกแลตที่เรามองไม่เห็นคือ 6 นั่นเองนะคะ คือ 6 นั่นเอง คราวนี้ดูช็อกโกแลตกล่องนี้ เหมือนเดิมค่ะ เขาบอกว่าช็อกโกแลตกล่องนี้มีทั้งหมด 10 ชิ้น แต่นักเรียนมองเห็นกี่ชิ้นคะ 1 2 3 4 5 6 นักเรียนมองเห็นช็อกโกแลตอยู่ 6 ชิ้นใช่ไหมคะ แสดงว่า จากภาพนะคะ จากภาพจำนวนที่ไม่ทราบจำนวนที่มองไม่เห็นนะคะรวมกับช็อกโกแลต6ชิ้นแล้วได้10นะคะการหาคำตอบจะหาได้อย่างไรนะคะช่องว่างบวก6เท่ากับ10นะคะคิดได้อย่างไรคิดได้โดยการเอาผลรวมก็คือ10นั่นเองนะคะมาเป็นตัวตั้งเอาผลรวมนะคะ10มาลบกับจำนวนที่ จำนวน1นั่นเองจำนวน มันมีอยู่2จำนวนใช่ไหมลูก จำนวน2จำนวนเนี่ยเอามารวมกันก็จะได้10ใช่ไหมคะทีนี้เราอยากรู้ว่าจำนวนที่ไม่ทราบค่านี้คือจำนวนอะไรนักเรียนจะต้องเอาผลรวมมาลบกับ6นั่นเองนะคะก็คือ10ลบ6นะคะ10ลบ6ได้เท่าไหร่ ได้4แสดงว่าช็อกโกแลตที่อยู่ในกล่องนี้ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมีอยู่อีก4ชิ้นนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะนักเรียนดูช็อกโกแลตในกล่องเหมือนเดิมเลยนะคะ ช็อกโกแลตมีอยู่ทั้งหมด10ชิ้นนะคะ อยากรู้ว่าช็อกโกแลตหายไปกี่ชิ้นนะคะตอนนี้ ช็อกโกแลตอยู่ในกล่อง3ชิ้นใช่ไหมคะนักเรียนมองเห็นช็อกโกแลตอยู่ในกล่อง3ชิ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าช็อกโกแลตมีทั้งหมด10ชิ้นอยากรู้ว่าช็อกโกแลตเนี่ย ถูกกินไปกี่ชิ้น หาจากประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร เอา10มาลบกับจำนวนไม่ทราบค่าเท่ากับ3 10ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ3นะคะ ถ้าจะหาคำตอบหาได้อย่างไรคะ เอาผลรวมคือเท่าไหร่คะผลรวมคือจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะของช็อกโกแลตก็คือ10นั่นเองเอา10มาลบกับจำนวนช็อกโกแลตที่เรามองเห็นก็คือ3นะคะ10ลบ3เท่ากับ7นะคะแสดงว่าช็อกโกแลตที่ถูกกินไปแล้วเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่กี่ชิ้นคะถูกกินไปแล้ว7ชิ้นนะคะดังนั้น10ลบ7เท่ากับ3คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คราวนี้นักเรียนดูมีช็อกโกแลตอยู่ในกล่อง มีกี่สีคะช็อกโกแลตอยู่ในกล่องมี2สีคือสีชมพูและสีน้ำตาลนะคะสีชมพูและสีน้ำตาลทีนี้ประโยคสัญลักษณ์ถามว่า จำนวนไม่ทราบค่าลบกับ7เท่ากับ3นะคะอยากทราบว่า ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นสีชมพู7ชิ้นใช่ไหมคะเป็นสีน้ำตาล3ชิ้นใช่ไหมคะอยากทราบว่าจำนวนช็อกโกแลตเนี่ย มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะมีทั้งหมดกี่ชิ้นหาคำตอบได้ว่าอย่างไรหาคำตอบได้ว่าอย่างไร ก็ ช่องสี่เหลี่ยมลบ7เท่ากับ3ใช่ไหมคะถ้าอยากรู้จำนวนทั้งหมดให้นักเรียนเอา7กับ3มารวมกัน7เท่าคิดได้ว่า3บวก7เท่ากับ10นั่นเองนะคะ3บวก7เท่ากับ10ดังนั้นถ้านักเรียนเอา10มาลบกับ7ก็จะเท่ากับ3เห็นไหมคะตัวเลขเพียงแค่สลับที่กันก็ สามารถหาคำตอบได้แล้วนะคะแค่เอาตัวเลขมาสลับที่กันก็หาคำตอบได้แล้วนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนคิดไปพร้อมกับคุณครูนะคะเขาให้แสดงวิธีคิดและเติมตัวเลขในช่องว่างนะคะอ่ะนักเรียนดูนะ นักเรียนดูนะคะ3จำนวนอะไรลบกับ3เท่ากับ3นะคะนักเรียนจะต้องเอาผลรวมก็คือ3นะคะมาบวกกับ3เท่ากับ6นะคะดังนั้น6ลบ3เท่ากับ3นั่นเองนะคะ ต่อมาดูข้อถัดมานะคะ5นะคะจำนวนผลรวมคือ5นะคะอยากรู้ว่า5บวกอะไรเท่ากับ5นะคะเอา5มาลบกับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ5นะคะ5ลบ5เท่ากับ0นะคะแสดงว่า0คือคำตอบใช่ไหมคะดังนั้น5บวกกับ0เท่ากับ5นั่นเองนะคะ ต่อมาดู6บวกกับอะไรเท่ากับ9นะคะเอาผลรวมมาตั้งก่อนก็คือ9ลบกับอีกจำนวนหนึ่งคือ6นะคะ9ลบ6เท่ากับ3แสดงว่าตัวเลขในช่องว่างก็คือ6บวก3เท่ากับ9นั่นเองค่ะ ข้อถัดมานะคะนักเรียนดูนะจำนวนอะไรที่บวกกับ4เท่ากับ10นะคะวิธีการก็คือเอาผลรวมมาตั้งก่อนก็คือ10เอามาลบกับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ4 10ลบกับ4ได้6แสดงว่าจำนวนในช่องว่างก็คือ6บวก4เท่ากับ10นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะข้อที่5นะคะข้อที่5 8ลบกับจำนวนอะไรเท่ากับ4 8ลบกับจำนวนเท่าไหร่ได้เท่ากับ4นะคะ ให้นักเรียนเอา8นะคะ8คือผลรวมทั้งหมดใช่ไหมคะ8มาลบกับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ8ลบ4ได้เท่าไหร่คะได้4นั่นเองแสดงว่า8ลบกับ4ได้4ค่ะ เดี๋ยวมาตรวจสอบความเข้าใจในหน้าที่144นิดนึงนะคะ นักเรียนดูนะว่าให้เขาบอกว่าให้เขียนถูกเครื่องหมายถูกหน้าช่องที่เป็นคำวิธีหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะดูข้อแรก4บวกกับจำนวนอะไรเท่ากับ5นะคะวิธีคิดก็คือเอาจำนวนผลรวมคือ5 5มาลบกับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ4 5ลบ4เท่ากับ1ถูกต้องค่ะแสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนะคะต่อมา8ลบกับจำนวนอะไรเท่ากับ2ดังนั้นให้เอา8มาลบกับอะไรคะ8ลบกับ6นะคะ ขอโทษค่ะ8ลบกับ2นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ6นะคะแสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนะคะ ต่อมาดูข้อนี้ค่ะจำนวนอะไรที่ลบ8เท่ากับ1จำนวนอะไรที่ลบกับ8เท่ากับ1นะคะให้นักเรียนเอา8ลบ8บวกกับ1นะคะเท่ากับ9นะคะ8บวกกับ1เท่ากับ9นะคะ ต่อมาข้อนี้นะคะจำนวนอะไรที่บวก2แล้วเท่ากับ7นะคะ ก็คือ ขอโทษค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะจำนวนอะไรบวก2เท่ากับ7นะคะข้อนี้ก็คือข้อ7ลบ2เท่ากับ5นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะแล้วนักเรียนก็ ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูเลยนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่88นะคะ เขาบอกว่าแสดงวิธีคิดและเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะวิธีคิดก็คือให้เอาผลรวมนะคะเอาผลรวมมาลบกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะจำนวนที่ไม่ทราบค่าก็จะเป็นคำตอบของเรานั่นเองนะคะอย่างเช่น5ลบ2ได้3นะคะแสดงว่า3คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะดังนั้น3เมื่อเอามารวมกับ2ก็จะได้5นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อมาดูข้อ1นะคะ ผลรวมก็คือ 6 นะคะ เอามาลบกับ 1 นะคะ จะได้ 5 นะคะ ดังนั้น 5 บวก 1 เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ดูข้อถัดมานะคะ ข้อถัดมา ผลรวมก็คือ 9 นะคะ เอามาลบกับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ 7 นะคะ 9 ลบ 7 เหลือ 2 นะคะ ดังนั้นจำนวนในช่องว่างก็คือ 2 บวก 7 เท่ากับ 9 นะคะ ต่อมาดูข้อ 1.3 นะคะ ผลรวมคือ 8 นะคะ ผลรวมคือ 8 ลบกับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ 4 นะคะ 8 ลบ 4 ได้ 4 นะคะ แสดงว่าจำนวนในช่องว่างก็คือ 4 4 บวก 4 เท่ากับ 8 ถูกต้องนะคะ ดูข้อถัดมานะคะ ข้อ 1.4 นะคะจำนวนผลรวมก็คือ 9 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 9 ต้องเป็นตัวตั้ง เอา 9 มาลบกับ 5 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ 9 ลบ 5 เหลือ 4 นะคะ แสดงว่า 4 คือคำตอบในช่องว่าง เมื่อใส่ในช่องว่างแล้ว 5 บวก 4 เท่ากับ 9 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ 1.5 นะคะ 8 จำนวนผลรวมคือ 8 ใช่ไหมคะ เอามาลบกับ 3 นะคะ 8 ลบ 3 เหลือ 5 แสดงว่า 5 คือคำตอบในช่องว่าง 3 บวก 5 เท่ากับ 8 ถูกต้องนะคะ ดูข้อที่ 1.6 นะคะจำนวนผลรวมก็คือ 10 นะคะ เอามาลบกับ 1 นะคะ 10 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 9 แสดงว่าจำนวนในช่องว่างก็คือ 9 1 บวก 9 เท่ากับ 10 ถูกต้องค่ะ ดูข้อ 1.7 นะคะจำนวนผลรวมในข้อนี้ก็คือ 7 นั่นเอง เอามาลบกับอีกจำนวนหนึ่งก็คือลบ 2 7 ลบ 2 เหลือ 7 ลบ 2 เหลือ 5 นะคะ ดังนั้นเมื่อเอา 5 มาใส่ในจำนวนในช่องว่างนะคะ 2 บวก 5 เท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ 2 บวก 5 จะได้ 7 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าที่ 89 นะคะ เปิดไปหน้าที่ 89 นะคะ วิธีคิดนะคะ เติมตัวเลขให้ถูกต้องลงในช่องว่างนะคะ คราวนี้เวลาจะหาคำตอบนะคะจำนวนที่ไม่ทราบค่าจำนวนอะไรที่ลบกับ 6 แล้วเท่ากับ 2 นะคะ เราจะต้องเอา 6 มาบวกกับ 2 ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 แสดงว่า 8 นี้คือคำตอบในช่องว่างนั่นเองนะคะ ลองพิสูจน์คำตอบก็คือ 8 ลบ 6 เหลือ 2 แสดงว่าถูกต้องนะคะ มาข้อนี้นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเอา 4 บวกกับ 4 นะคะ ก็จะได้ 8 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 8 คือคำตอบในช่องว่าง 8 ลบ 4 เท่ากับ 4 นะคะ ต่อมาดูข้อที่ 2.2 นะคะ 2 ข้อที่ 2.2 นะคะ2 บวกกับ 7 นะคะ 2 บวกกับ 7 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 แสดงว่า 9 คือคำตอบในช่องว่าง 9 ลบ 2 เท่ากับ 7 ถูกต้องนะคะ ต่อมาดูข้อ 2.3 นะคะ 1 บวกกับ 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ 10 แสดงว่า 10 คือคำตอบในช่องว่าง ดังนั้น 10 ลบ 1 เท่ากับ 9 ถูกต้องนะคะ ดูข้อที่ 2.4 นะคะ 7 ลบกับจำนวนอะไรได้ 5 นะคะ วิธีการคิดก็คือ 7 ลบกับจำนวนอะไรได้ 5 วิธีการคิดทำอย่างไรคะ ให้เอา 7 นะคะ มา ลบกับ 5 นะคะ 7 ลบ 5 เหลือ 2 นะคะ 7 ลบ 5 เหลือ 2 แสดงว่า 2 คือคำตอบในช่องว่าง ดังนั้น 7 ลบ 2 เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ 10 ลบกับอะไรได้ 8 นะคะ ให้นักเรียนทำอย่างไร ก็เอา ตัว ตั้งนะคะ เอา 10 มาลบกับ 8 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบก็คือผลลบนั่นเองนะคะ ผลลบเท่ากับ 2 ดังนั้น 10 ลบ 2 เหลือ 8 ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อ 2.6 นะคะ 9 ลบ 4 เหลือเท่าไหร่คะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 แสดงว่า 5 คือคำตอบ เมื่อเอา 9 มาลบกับ 5 ก็จะเหลือ 4 ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อ 2.7 นะคะ เอา 6 มาลบกับ 3 เหลือเท่าไหร่คะ 6 ลบ 3 เหลือ 3 นะคะ ดังนั้นเมื่อเอา 6 ลบ 3 ก็จะเท่ากับ 3 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หวังว่านักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ หลักการคิดก็คือเมื่อ เอาผลรวมนะคะ เมื่อเอาผลรวมมาลบกับจำนวน 1 จำนวน 1 ใน 2 จำนวนนั้นนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นตัวเลขที่เราไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูในหน้าที่ 90 นะคะ ขอโทษค่ะ คุณครูอาจจะเขียนตัวเลขผิด นักเรียนดูในหน้าที่ 90 นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายถูกในข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 3.1 นะคะ 2 ลบกับจำนวนอะไรเท่ากับ 1 นะคะ 2 ลบกับจำนวนอะไรเท่ากับ 1 นะคะ วิธีการหาคำตอบทำอย่างไร วิธีการหาคำตอบก็คือให้เอา 2 มาลบกับ 1 นะคะ 2 ลบ 1 ได้ นี่ เอา 2 นี่มาลบกับ 1 2 ลบ 1 ได้ 1 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 1 คือคำตอบในช่องว่าง แสดงว่าข้อนี้ตอบ 1 นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำเป็นการบ้านในหน้าที่ 90 นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อใช่ไหมคะ คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว 1 ข้อนะคะ แสดงว่าเหลืออีก 4 ข้อที่นักเรียนจะต้องไปทำเป็นการบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอ จบเรื่องของ การหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่าจากประโยค สัญลักษณ์การบวกและการลบนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ